อุ้ย เสียงใครวะ
เขาจะมาส่งดอกคุณนายป่ะ
เออก็ไม่รู้ว่ะ
ปล่อยแม่มันยืนมองตรงนั้นก่อน
อุ้ยแต่
กูจะยืนจ้องแม่อยู่อย่างเงี้ย
มึงว่าเสียงมันคุ้นๆไหม
เสียงใคร
ดูซิที่บอกว่ารักกูน่ะจริงไหม
ไม่รู้
คนหลอกลวง
มึงว่าเสียงใคร
ใครมาโวยวาย
เพื่อนเอ้ย
ก็กูจะไปรู้ไหมอ่ะ
เห็นไหมเดินทางมาไกลเหงื่อเต็มหน้าไปหมดเลยเพื่อนทำหน้ากัน
ข่าไพ่คุณนายป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่นใจ
ของน้องแป้ง
อะ
ของน้องแป้ง
โอ้โห
ตรงไหนก็หอม
อะไร
ไม่แต่กูเลิกกันแล้ว
ระวัง
แสงดาว
ให้ไม่จังไรดมไม่ได้นะ
แสงดาว
อุ้ย เดี๋ยว
ดง
เฮ้ยเสียงใครคุณนาย
เสียงใครวะมึงลองชะโงก้
ดงเอ ย
เงื้อน่ะ
น้องมันไหนดงน่ะ
ใครวะ
ไอ้ดอง
เออ มึงเห็นไหมล่ะ
ดงเอ้ย
เฮ้ย
เสียงคล้ายๆไอ้เด้ง
พี่กลับมาแล้ว
ว้าย พี่กลับมาแล้ว
พี่กลับมาทวงสิทธิ์ของพี่แล้ว
มึงปล่อยกูก่อนเถอะนานๆกูจะโผล่มาสักที
มึงจะ
ไอ้เด้งมันพี่ผมเนี่ยแล้วมันไปศึกสงครามมาออกน้องเดือนแล้วมันคงจะตาย
เฮ้ย ใช่
นี่ จะผีเปล่า
ผีหรือเปล่าวะไม่นะหัวกูด้วยไม่ได้กลับมาหลาย 4-5 ปีแล้วกูว่าต้องตายไปแล้วแหละ
เดี๋ยวดูเปิดประตูดูก่อน
เปิดประตู
แอะ
ตกใจอะไรวะตกใจ
เออ
อะไรนะ
กูว่าได้ กูว่าได้แน่ๆกูเนี้ย
มึงเป็นอะไร
ตัวสั่นกันงก
นี่ ไอ้เบิร์ดเรื่องหน้ากูขอเป็นไอ้โด่งเองนะ
มึงเป็นอะไร
กลัวผีแน่เลยผี เด้ง
เดี๋ยว
ผี ไอ้เด้ง
จะผีได้ยังไง
ผีเด้งแน่นอน
ใช่เหรอมึงมั่นใจเหรอฮะ เดี๋ยวนะ
เอาใหม่ให้เขา
เอาใหม่ดิ
ลืม
นี่มึงกับกูยืนบนเนี้ยมึงว่ามันจะโป๊ะลงไปไหม
พอเตี
กูได้ยินเนี่ยเดี๋ยวอดเอ็ดอดเอ็ดเดี๋ยวสักพักนึงแล้ว
ยงพังปุ๊บเลิกแม่มเลยไงโบราณ
ทำไมเขาไม่เปิดประตูให้เราที
โบราณถือ
ก็นั่นสิ
มึงจะโง่อีกทีนะ กูก็กลัว
ไอ้ยก
ดึงหาพ่อเหรอ
กูกลัวแล้วกูจะจับไงเวลากลัวผีต้องหาอะไรมาบังหน้า
และทุนละมุนเนี่ยกระเด็นเข้าปากมึงทำไงเนี่ย
อะไรกันเลยเข้าปาก
เนี่ย
นี่อะไร
อะไรอะ
เอากูอธิบายให้ยากเย็นอีกนะ
อะไรอะ กูไม่รู้มึงเนี่ยตกใจเดี๋ยวกูดูเองว่าใคร
ดูสิ
เออมึงอยู่เฉยเดี๋ยวกูดูเอง โอ้โหมึงได้ยินมันกูไหม
กระดานบ้านคุณนายเอียดอาร์ตเหลือเกิน
มึงได้ยินกระดานกูไหม เออ
ทำไมเสียงกระดาษมันแปลกๆกอบแก๊บกอบแก๊บ
มึงนั่ง
ผีแน่นอนเลยอ่ะ
เราก็กลัวผีแน่ไม่เคยเจอด้วยเดี๋ยวลองดู
เจ้าคุ้มครองลูกเถอะ
สาธุพระพุทธพระธรรม
แสงดาว อะไรกันนะ แสงดาว
คุณนาย
ไอ้ดง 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 ไอ้ดง
แหมกูอยากเป็นจากเลย กูได้เป็นตัวนี้นะกูฉากเดียวคุ้มเลย
คุณนายตัวสั้นลิ้นกระพือเลยนะ
ไอ้เวร
กูเจอ
ถึงว่าเมียมันไม่ไปไหนเลยอยู่มันนานนาน
เจออะไร ฮะ เจอเหมือนผมเลย ผีไอ้แดง
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นผีจริงๆถ้าเกิดว่าอยากรู้มันเป็นผีไหมให้มองลอดหว่างขา
เออ
เออ
มองมา
ใช่ มองลอดหว่างขาต้องมองลอดหว่างขา เดี๋ยว อะไร
ผี
เอ้ยผีที่ไหน
น่ะเมื่อกี้โด
โชคดีนะถ้าไม่มีไลฟ์สด
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
มึงต้องดูทางนู้นสิ
ทางไหน
ทางนู้นดิ
แล้วจะไม่บอกให้มองฝั่งไหนล่ะ
มึงต้องมองลอดหว่างขาไปไง
คุณนายมองดิ
อ่ะเดี๋ยวกูมองลอดหว่างขานะ เออ เยอะเลย
อะไรอะเฮียกูลืม
คุณนายน่าจะว่างนะน่าจะดูหนัง
กูมองถูกปะ
ฮะ
ถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็เล่นแม่งเลย
นี่ อีกคนดูอีกคนไม่ได้ดูมันจะไม่ลงกันอย่างนี้แหละ
มึงไปดูหน้าบ้านเลยเผื่อไม่ใช่ผี
ไปด้วยกันนี่
ไปกู
ไอ้เด้ง
ทำไมอ่ะ
ถ้าออกมาช้าอย่างนี้ต้องคิดว่าเราตายในสนามรบแน่นอน
แล้วทำไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แกล้งซะเลยแกล้งเป็นผีเลย
แกล้งเป็นผีเลยหลอกแม่มเลย
เออ
ใช่ปะวะ
ยืน อยู่จริงๆ คุณนาย
ฮะ
ไป เลิกกับคุณพระเถอะ
ทำไมอ่ะ
มาได้กับไอ้ดงจริงๆเถอะ
นี่เรื่องหน้ากูขอเป็นตัวนี้นะ ฉากนี้นมล้วนๆเลย
แหมมึงก็
มึงดู
เละเป็นขี้แล้วมึงจะอะไรนะ
ไอ้เวรนี่มึง ว่านางโกขวัญใจขนาดนั้น
มันจะเละได้ยังไง
คณะนู้นก็จับคณะนี้ก็ขยี้มันก็เละ
ก็พวกมึงทั้งนั้นแหละ
คุณนาย
ฮะ
ไอ
ดูมันต้องไปว้า
้ โดม
พี่กลับมาแล้ว
ไอ้เด็ก กูกลัวคุณพระกูกลัวเลย
ไอ้โดม มึงไม่ทำบุญไปให้กูเลย
ใครบอกไม่ทำให้อะ ทำไปแล้ว
มึงทำวันไหน
ทำวันจันทร์
กูไม่ว่าง
อ้าว
มึงไม่ทำบุญไปให้กูเลย
ทำแล้วจริงๆเมื่อเช้าก็ใส่บาตรไปให้อะ
ใส่บาตร
ไก่ KFC อะ
ใส่ KFC กูไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
หลวงพ่อเขาฉันหมดเลย
มึงก็ไปต่อว่าหลวงพ่อที่ไม่เหลือ
เหลือแต่กระดูก กระดูกก็ไม่ได้กิน
ทำไมเล่า
ทำไม
โยนให้หมาแทะหมดเลย ไอ้โด
ไอโด
คุณท่าน
อุ้ย
ตายไอ้เด้ง
พี่มึงอะ
โดเอ้ย
มึงก็เป็น คุณนาย
โด
ต้องพิสูจน์ก่อน
พิสูจน์ยังไง
คนตายตัวเป็นคนเย็นตัวอุ่น
เออ คนตาย
สลับกันเลย
ตัวเย็นคนเป็นตัวอุ่น
นั่นแหละคนตายตัวเย็น
กูยังไม่ตายมาจับเลยมึงไม่เชื่อมึงจับเลย
ไม่ จับไม่ถูกแน่เลยนั่นไง
มึงจับ
จับไม่ถูกอะ
ไอ้เวร
ไอ้โด
มึงจะจับถูกยังไงมึงควงไปสว่างอย่างเงี้ยฮะ
นี่
ตา
มึงจับดีๆมึงตั้งใจจับดีๆว้าว
จับดีๆเนี่ยอุ่นไหมเนี่ยฮะ
อุ่นไหม
คนตายตัวเย็นคนเป็นตัวอุ่น
อุ่น ลองจับผมดิ
ฮะ
ตัวเย็นตัวอุ่น อะไร
ตัวมึงเย็นเฉียบเลยอะ
ตอแหลแล้ว
เฮ้ยไอ้เวร
ตอแหลแล้ว
ไอ้โดงไอ้โดงไอ้เวร
ฮะ
หน้ามึง
ว่าคุณนายตอบแหลเลย
หน้ามึงแรงมากเลยนะ หน้ามึงแรงมาก
อยู่กับด้วยกันทุกวันหาว่าไอ้ดงตายตัวเย็นบ้าไหมล่ะนี่แสดงว่าคุณท่านยังไม่ตายไอ้เด่นมึงยังไม่ตายใช่ไหม
มึงยังไม่ตาย
โอ้ย
ยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้
ไอ้กาม ไอ้กามไอ้เด็กไอ้โด้งจัดการนี่
นานๆที
เดี๋ยวหัวมันก็เล่นงานเขาหรอก
นานๆทีกู ช่างหัวมันแค่
เฮ้ย อะไรแล้วน่ะ
อะไร
แม่งมันเพิ่งเรียนจบมหาลัยมาใหม่ๆมันยังไม่มีผัว
อืม ใช่
ใช่กูไม่เคยเห็นเขาไปกินข้าวกับใครเลย
มี หัวมันหึงชิบหายเลย
ว่า
เฮ้ยรู้ได้ไง
จิ๊บแกพูดดีๆแกมาใส่ความน้องมันเป็นสาวเป็นแซ่ยังไม่มีผัว
ใช่ ใช่
ไม่มีเลยนะไอ้ชิบหายกูเนี่ย
ยังไม่ใส่ ฮะ
โอ้ย
พูดถึงว่าเล่นนี้
มึงจะบอกนะตีน้อยวันนั้นคือมึง
เฮ้ย
เจ็บใจมึงน่าดู
ไม่ต้องพูด
คุณหญิงไอ้คุณนาย
อะไร
คุณออกหลงเดือนยังไม่ตายไอ้เด้งยังไม่ตายเลยหายตัว
ยังไม่ตาย
ตาย
ไปไหนหายหัวไปไหนคุย
คุณพี่หายไปไหนมาคะนี่รู้หรือเปล่าดิฉันสองคนเนี่ยรอคุณทุกวันทุกวันทุกวันเลยนี่อยู่กันมาก็เป็นปีแล้วเนี่ยหายไปก็เป็นปีกว่าแล้วทำไมไม่กลับมาสักทีรู้หรือเปล่าฉันสองคนเนี่ยคิดมากเลยนะนี่ว่าคุณพี่เนี่ยตายไปแล้วดิฉันสองคนก็เลยกลัวถ้าเกิดว่าเป็นผีเข้าไปเนี่ย จ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
ไปใส่โชคมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
แสงดาว
จ๋า
พี่ถูกจับไปเป็นเฉลยอยู่ที่นู่นกว่าจะหนีออกมาได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา
โอ้โหไปเป็นเฉลย
ไปเป็นเฉลยถูกจับ
ใช่
แล้วมึงไม่หนีกันมาไม่ทำมึงหนีมาแล้ว
ไม่หนีกำลังติดใจที่นู่นอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดคุกอยู่ที่นู่นจ้ะ
อ๋อนี่คุณพี่
อ๋อ
จ้า
รู้หรือเปล่าตั้งแต่เราแต่งงานกันเนี่ยนะและเราเนี่ยทำลูกกันคุณพี่รู้ไหมว่าตอนเนี้ยดิฉันนี่ยังไม่ท้องเล
จ้า
ย
อะไร
อ่ะ
ไม่ท้องได้ไงเป็นหมันหรือเปล่า
ใช่
โอ๊ยนี่ก็คิดอยู่ว่าอีฉันไม่เป็นหมันหรอกคุณพี่เนี่ยต้องเป็นหมันแน่ๆ
โอ้ยไม่จริงเลยขอเถียงเลย
พี่ไม่เป็นหมันหนูว่าเป็นหมันหรือเปล่าแสงดาว
ไม่เป็นหรอก
พี่น่ะเป็นหมัน
พี่จะเป็นหมันได้ไงอยู่ที่นู่นพี่ก็มีลูก
ฮะ มีลูกกุญแจไขกรง
เอาลูกกุญแจเหรอ
และหนีออกไปได้
อยู่ที่นู่นพี่ก็มีหาลูกกุญแจเพื่อจะไขกรงหนีออกจากกรงข้าง
คุณนายครับคุณนายค้างท่านี้ไว้
อ๋อ ทำไมอ่ะ
กำลังดีเลย
มึงทะลึ่ง
บ้ากามพวกนี้
ไม่มองหน้ากูเลย
ไม่มองผมไม่ชอบมองหน้าใคร
ไม่ชอบเลยเนี่ยมาทำบ้ากามอ่ะแป้งทำท่าเดิมลูก
อ่ะ
ดีลูก
แม่ พอกันหมดเลยทั้งหัวนองหัวหน้า
กูไม่
หยอกเล่น
กูเห็น
หมายความว่ายังไงคุณ
นี่
ชอบหรอก
พี่
เจ๊พูดจริง
ฮะฮะ
กูเล่นกับน้องกูไม่คิดหรอก
ใช่
มีไอ้บ้าเนี่ยคิดอยู่คนเดียว
เนี่ยทั้งคณะมีกูคิดอยู่คนเดียว
ใคร
แต่กูก็คิดแค่คิดนะแล้วกูก็ไม่เคยทำร้ายใคร
มึงคิดตอนไหน
กูคิดทุกตอน
ทุกตอน
ใช่
กูคิดมาเมื่อปีที่แล้วแล้วกูคิดก่อนมึง